สวัสดีค่ะ บริษัท เคพีเอ็นออโต้ไทร์ นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้ามาแต่งสไตล์อเมริกันนะคะ นี่จะเป็นส่วนของโช้คหน้าโช้คหลังนะคะ โช้คหน้าโช้คหลังจะเป็นยี่ห้อ Profender นะคะ แล้วก็ปีกนกปรับองศาจะเป็นยี่ห้อ Option นะคะ นี่จะเป็นรายละเอียดของโช้คหน้าโช้คหลัง แล้วก็ปีกนกปรับองศานะคะ แล้วก็มาดูชุดยกยูนิคอนกันนะคะ ชุดยกยูนิคอนจะเป็นชุดยก Gen 3 ยก 4 นิ้วนะคะ นี่จะเป็นของชุดยกเลยนะคะ แล้วก็มาดูการทำงานของช่างกันค่ะ
สวัสดีค่ะ บริษัท เคพีเอ็นออโต้ไทร์ นะคะ ตอนนี้นะคะ รถ โตโยต้าวีโก้ Champ ค่ะ ตอนนี้รถพร้อมส่งมอบลูกค้าแล้วนะคะ แต่งสไตล์อเมริกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าแต่งอะไรมาบ้างนะคะคันนี้ค่ะ มาค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดยกยูนิคอนนะคะ เป็นชุดยกยูนิคอน Gen 3 นะคะ สีฟ้ายก 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นโช้คหน้านะคะ โช้คหน้าจะเป็นยี่ห้อ Profender นะคะ sub tank ปรับ 8 ระดับยก 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ โช้คหน้าค่ะ แล้วก็จะเป็นปีกนกปรับองศาค่ะ จะเป็นยี่ห้อ Option นะคะ สีแดงฝาดำนะคะ ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดูยางกันต่อนะคะ ยางก็จะเป็นยางรถ X นะคะ 33x12.5 R18 นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องการให้ล้อมันล้นออกมาเยอะนะคะ ทางร้านจัดให้ตามคำขอนะคะ สวยๆกันเลยค่ะ แล้วก็มาดูล้อแม็กกันต่อนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็ก COSMIS Devil นะคะ 18x9 6 รูนะคะ Offset 0นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของทางร้านนะคะ รถที่มาแต่งสไตล์อเมริกันทุกคันนะคะ เราจะติดสติกเกอร์ตัวนี้ไปให้ลูกค้าทุกคันเลยค่ะ เพราะว่าจะได้แน่ใจว่ามาแต่งที่ KPN ค่ะ สุดยอดค่ะตัวนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ มาค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแต่งโช้คหลังไปนะคะ โช้คหลังจะเป็น Profender นะคะ sub tank piggyback นะคะยก 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยงามเลยค่ะลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะคะลูกค้านะคะ เจ้าของรถ โตโยต้าวีโก้ Champ นะคะ ลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะสไตล์อเมริกันแต่งจากร้าน KPN ไปค่ะ ลูกค้าถูกใจไหมคะ
ใจครับด้วยมาก
ค่ะถูกใจมากนะคะ ช่วยนะคะแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าค่ะว่าที่มาใช้บริการที่ KPN เนี่ยค่ะประทับใจตัวไหนประทับใจตรงไหนบ้างคะ
ก็เรื่องด้านบริการตั้งแต่เข้ามาก็ บริการดีครับลูกค้าดี
ค่ะ
เจ้าของร้านก็พูดดี
มีการบริการที่ดีนะคะพนักงานบริการดีค่ะ
ครับบริการดี
เจ้าของร้านก็บริการลูกค้าดีนะคะ ที่พี่เขาบอกมานะคะ แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าค่ะ ฝากถึง อยากจะให้แนะนำหรือว่าเชิญชวนลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะคะ มาใช้บริการที่ KPN หนูฝากด้วยนะคะ
ก็ดูหนาวลงก็ถ้าเคยอยากจะ ทำรถแบบนี้ก็ผมแนะนำให้มาที่นี่นะครับผมว่าเจ้าของร้านเขาแนะนำดีมาก อยู่ที่ว่าเรามาไม่รู้อะไรเลยเขาจะจัดให้หมด ของมาด้วยมา
ค่ะก็คือลูกค้านะคะบอกว่าตอนลูกค้ามานะคะ ลูกค้าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถเลยค่ะ ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับรถเลยนะคะ แล้วก็ทาง KPN เนี่ยค่ะ แนะนำให้ลูกค้าในส่วนของรายละเอียดรถ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับรถไปนะคะ ยังไงหนูขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ขอบคุณมากค่ะฝากมาใช้บริการต่อนะคะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับได้ สวัสดีครับ
ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะแต่งสไตล์อเมริกันแบบนี้นะคะ สวยๆดุๆนะคะ ก็เข้ามาได้เลยค่ะที่บริษัท KPN Auto Thai นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามสำรองจองคิวได้ที่เบอร์ 0910369891 ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราช่อง KPN Auto Thai ด้วยนะคะ KPN Auto Thai อย่างถูกใจราคาถูกจริง บ๊ายบายค่ะ